บ้านน้องกรุงตำบลบ้านทุ่มครับ
บ้าน บ้านหนองกุงเป็นจั่งใดครับเฮาปาร์ตี้มื้อนี้ครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดดีหลายดีขึ้นก็เก่า
โอ้
สุดยอดงานคือสีหลายแล้ววันนี้
โอ้งานหลายในแม่เนาะครับ
จ้า
สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่น นะครับ วันนี้ทีมงานเขา กำลังทำอะไร ก็ไม่รู้ครับ บอกกับผมนะครับบัดนี้ผมเข้ากล้องแล้วครับ
บอกเด้อ
<laughs> เข้ากล้องไว้แต่นอกบัด
<laughs> มันเป็นหยังครับมันเป็นหยังครับเฮาคือมีปาร์ตี้มื้อนี้
มัน โอ้ยมันฟังบ่แสบอาจารย์
ฟังบ่แซ่บนะครับ
ครับผม มันฟังบ่แสบผู้อื่นเขาก็ว่าม่วนอยู่นั่นล่ะถ้าว่าเจ้าของบ่ปานใด
<laughs>
บ่พอใจ
ไม่ใช่
บ่พอใจ
แม่น
บ่พอใจ
อยากเสียเงินล่ะอาจารย์ว่าง่ายโลด
อยากเสียเงิน โอ
<laughs> อยากเสียเงินอยาก
้
อยากให้อาจารย์มาจูนให้มาเบิ่งให้ว่ามันเป็นจังได
เสียเงิน
<laughs> ก็เลย
งานบ่มีก็ดอกก็ยังอยากเสียเงินอยู่นี่
เดี๋ยวก็มีครับ
ครับ
จักหน่อยนี่ละติ
พี่นี่คอยให้
น้อยนี่ละมั้ง <laughs> ก็สิมีเดี๋ยว นี่เขาเปลี่ยนคอร์ดใหม่ครับนี่ก็ใส่เข้าไป ครับนอนทีมงานนอนคิดมาปีหนึ่งว่าซั่น ตัดสินใจอย่างโดดเลยตัดสินใจนี่ แม่นนอนคิดหรือว่า ทำเรื่องบ่ผ่านแม่นบ่ครับ
ทำเรื่องว่าผ่าน
เฮ็ดเรื่องบ่อนุมัติจักเทื่อบ่ครับ
ยังบ่อนุมัติครับผม
งบประมาณ บัดนี้ผ่านแล้ว
งบประมาณหาเงินยาก
เดี๋ยวนี้พลาดแล้ว
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเรื่องเบิกผ่านแล้วมื้อนี้
ครับผม
เฮาก็เลยได้มาเจอกันนี่ได้คอร์สมานำครับ ว่า อันนี้มีหน้าลายครับหน้าลายนี่
ถ้าบ่ถือมันตั้งเลย
ผมว่าฮ้อนแท้ๆ
ถ้ามันสั่น
มีฮ้อนอยู่ข้างบน
นี่
นี่ ใส่เข้าไป ปาดแอมบักหลาย แอมหาแท่นครับใส่จากทางครับ
สองทางครับ
สองทาง
สองทาง ครับเบียดนี้ สองแผ่นครับ
ครับเบ็ดตัวใดครับตัวล่าง
ตัวนี้ครับกับตัวนี้ ตัวล่างนี่ครับกลางแรงครับ
ตัวล่างกลางแหลม
คือก็พ่อจ้ะ
โอ้ได้เบิดครับบ่มีถือบ่มีผิด ว่าแต่ดังม่วน ถือรถ
สำหรับอาจารย์แล้วนะ สำหรับโปรแกรมอยู่แต่ที่ไหน
<laughs>
แต่ว่าบอกกันอยู่ว่าย่ามอาจารย์มาจูนเนี่ยเสียงแบบนี้บัดอาจารย์มาจูนให้ฟังนำกันมันจะเป็นแบบไหน
ครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> บ่ก็ฟังแล้วว่าหั่นมันก็ดัง มันดังไอ้ บางๆแหลมๆมันครับ
แม่นครับแม่น
ดังมัน
บ่แซ่บ
บ่แซ่บปานใด
มันขาดผงชูรสหรือขาดรสดีเนี่ยอาจารย์
แซ่บ จังเฮายางนะทางหนาพี่
ครับ
บางจุดมันก็หายครับ
ครับ
บางจุดก็หาย นี่คือปัญหาของเวทีครับ บางจุดหาย
ครับ ได้ครับได้ไปกับ ไวไฟ
เอามันแซ่บๆมันต้องขาดหยังเด้อ
เอาอัน
ไฟมันเบิด ของที่รถดีมัน
ตัวปล่อยสัญญาณนะครับ ตัวปล่อยสัญญาณไหม ที่หน้ารถ นี่ครับเครื่องเริ่มทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราจังเบิ่งว่าอีหยังครับอีหยังต่อไป สวัสดีทุกคนยุคโควิดครับวันนี้มีข่าวดีนะครับรัฐบาลกู้เงินได้5 ล้านล้านบาทนะครับแม่นบ่ก่อ65 ล้านรัฐบาลกู้เงินได้จักบาทครับ
หนูก็บ่ทันได้ฟังข่าวเลยจ้ะ
แต่โอ้ตกข่าว รัฐบาลกู้เงินได้ <laughs> เป็นข่าวที่ทุกคนทั้งประเทศนี่ ฝันร้ายกันทุกคนฝันร้ายที่เป็นจริง
เอากูมาเอง
นะครับ กู้มาซื้อรถถัง3 คันมาแล้วเด้รถถัง3 คัน เอามายิงกับโรคโควิดนะครับ กะสร้างหัวมันเถอะซุ่มนั่น วันนี้นะครับเราอยู่ที่ ขอนแก่นครับมายังมาหามซุ่ม ยังมา วันนี้ข้างหลังที่เห็นเนี่ยครับ ก็คือระบบเสียงที่ ทำแล้ว เป็น preset ของเวทีนะครับทำเสร็จแล้วครับต่อไปจะทำ preset ของเครื่องไฟครับ โดยใช้ตู้ลำโพงชุดเดิม แต่ย้ายมาจากที่เดิมมาไว้ที่ใหม่ ครับ นี่คือรถลากครับ พามาดู ข้างหลังเนี่ยครับ เป็นการออกแบบ ที่ล้ำยุคมากที่สุดในตอนนี้ <laughs> จักสิว่าหยังงงบักตากล้องครับมันสิย่างอ้อมนางล้านเฮ็ดหยังก็บ่รู้ นะครับ นี่เป็น ชุดตู้ลำโพง แบบเคลื่อนที่ ครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นฮอนท้ายน้ำท้ายน้ำกูว่าถึงยังกับท้ายอันนั้น ข้างล่างจะเป็นล้อ นี่ข้างนี้จะเป็นตู้ครับ ไม่ได้หามซอยนะครับ ก็มีตู้เบส6 ใบ เบส6 ใบ อ่ะ เป็นเครื่องไฟนี่เฮ็ดจักใบครับ เฮ็ดเบส6 ใบป่ะครับ
ไปครับ ส่วนมาก
เบส6ส่วนมากจะไป6 ใบนะครับ ตู้เบสเป็น BV มันบ่กัก เป็น BV เป็นแม่นบ่ครับแม่น BV หรือเทอร์โบครับ
เทอร์โบครับ
เป็นเทอร์โบครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อก่อนเดี๋ยวเขายังสัมภาษณ์เจ้าของกำลังยกตู้อยู่ นี่ ของแท้ นี่ก็ จะยกลงครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องครับ เดี๋ยวพ่อบอกได้อยู่ว่าเครื่องอ่ะครับอย่างแน่ ตัวนี้ขับเบสครับแม่นปะ โอ้ย แม่นดูบอก อันนี้ขับกลาง อันนี้ขับเบส เพราะว่าเลี้ยวมาแต่ไกลๆอ่ะเห็นไฟแมบๆอยู่ อันนี้ขับกลางครับ นี่ครับ เป็นโฮนิก 7,000 รุ่น 7,000 แล้วก็รุ่น 3,800 แล้วก็ NPE ครับ E 5000A นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น มอนิเตอร์ป่ะ มอนิเตอร์อยู่ตรงโน้นครับ2ใบ ตัวนี้เป็น horn ครับหน้าลาย ทำไมถึงเรียกว่าหน้าลาย ก็ดูสิครับหน้ามันลาย
เอา นี่หนาไล่เขาพูดเลยมาหนาไล่
บักปึก อันนี้มันหน้าล่อง <laughs> อันนี้เขาเรียกหน้าล่อง ข้างบนเรียกหน้าลาย <laughs> อันนี้ยังไง อันนี้นะโอ้ <laughs> ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้3เสานี่ ไม่มีเน็ตนะครับ หลายคนบอกว่า ใช้เราเตอร์แล้วจะใช้เน็ตได้ไหมก็ ไม่ได้เกี่ยวครับตัวนี้เป็นการรับส่งสัญญาณข้อมูลจากโปรแกรมของคอร์สหรือว่าโปรแกรมของ mix ก็ได้ครับ อันนี้ไม่ต้องต่อเน็ตครับต่อแค่ Wi-Fi เอ้ย ต่อแค่สายเสียบปลั๊กแล้วก็สายแลนแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการไร้สายนะครับแทนที่เราจะลากสายแลนไปยาวๆเราก็ผ่านตัวนี้ส่งเป็นคลื่นสัญญาณเกาะ Wi-Fi เอานะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สดิจิตอล จาก BOTH Audio Technic นะครับ เป็นคอร์สที่หล่อมาก หล่อเหมือนคนทำเลย ตัวนี้เป็น หันมาหันมาปากกามึง ตัวนี้เป็น กูยังหายใจว่าอิ่มอยู่ ตัวนี้เป็น ไมลอยครับ ไมลอยถามว่าลอยได้ไหม ลอยได้ครับแต่ห้างแท้ครับถ้ามันลอย
ก็ได้แล้ว
<laughs> ตัวนี้ ว่ามัน mix อะไรนี่มัน mix วะเนี่ย mix อันนี้ mix อันนี้ cross อันนี้ไม mix จะสไลด์ยังไง จะสไลด์ยังไงมันไม่มีสไลด์สไลด์ในจอ mix อะไรวะสไลด์ในจอโอ้แม่งสุดยอดชิบหายเลย นี่สไลด์ในจอแล้วจะสไลด์ได้ยังไง สไลด์ไม่ได้ทำยังไงวะ ก็ต้องสไลด์แบบนี้นี่ของแท้โอ้กูสุดยอดแล้ว <laughs> ส่วนอันนี้สาย ทำไมมันมีสายใหญ่สายน้อย เขาเรียกว่าสาย multi-core ถ้าเอาสายน้อยออกมามันก็จะได้เก็บหลายสาย ก็ต้องเอาสายใหญ่ๆแล้วก็ยัดสายน้อยใส่ <laughs> ไม่ได้ยัดเองโรงงานยัดมาให้ เอามาดูนี่ครับ นี่ ภูมิใจนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีล้ำลึกนะครับ ถ้าไม่เจาะ ใส่ตรงนี้เราก็จะยก ถามว่ายกได้ไหมถ้าไม่ใส่อันนี้ยกได้ <laughs> ถ้าใส่มือจับเขาเอิ้นว่ายก ถ้าบ่ใส่มือจับเขาเอิ้นว่าหยัง โจม โจม
ยก
โจม
แล้วก็ยกคือเก่าล่ะ
นี่เอิ้นว่ายก อันนี้เอิ้นว่าโจม โอ้ย เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวรอพี่ๆทีมงานเอาตู้ลงมาครับ เอาตู้ลงมาแขวน พอแขวนแล้วเขาจะ preset อีกหนึ่ง preset เพื่อให้ทีมงานได้ไปใส่งานใน
ไม่แรง ข้างหน้าแรงก็จริงแต่เดินอยู่ข้างหลังไม่แรง เดี๋ยวผมว่าจะเปิด
ยกแก้วขึ้นบาดใด น้ำตากันไหล พาเหล่าคู่เธอ จังแม่นเป็นให้เอาเลือนี่บ่คนอกหัก ผู้อยู่ว่าเขาก็บอกเคยงึดจักสิไปคิดหยังนำเขาคัก ถือเตะบักใจ จนห่างจนหัก
โอ้
ยังบ่จือบ่จำได้
เสียงเนียนมากครับ
เทมานำนำดีกรี กินเป็นหมูเฮาแน่มือนี้เพื่อสิลืมเขา ได้ แต่ผัดเมายามได้ ใจเฮาแห่งคิดฮอดผู้บ่าวเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเที่ยวเป่า เจ็บไว้ ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเหล่าดอกสหาย เมานำเฮาก่อนเด้อ ว่าเขาก็บอกเคย
นี่คือเสียง จากลำโพงบ้านๆของพวกเรานะครับ ที่ผ่าน คอร์สดิจิตอลจาก BOTH Audio Technic แล้วนะครับ ฟังนะครับ <laughs> เราอยู่ใส่
ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร และที่
ยังครับ
ว่าให้อาจารย์ ตั้งย่างเวลาไปเปิดเฮียนงานมานะ
อ๋อ
จมตู้มาหนีมานะโอ้
เดี๋ยวผมเฮ็ดฮอนก่อนครับ ฮอนนี่มันบ่อยากได้เบส เพราะว่า เดี๋ยวดอกมันจะพังเราตัดเบสทิ้ง ปึ๊บ เดี๋ยว คนสิว่าเราบ่เนี่ย ฮอนมันโด่ง มัน300ถึง 2K ฮะ เดี๋ยวเวียดฮอนก่อน ฟังบ่แซ่บแท้ แบบ มันบ่มีเสียงแหลมฮอนน่ะมันเลยบ่แซ่บปานใด ฟังเด้อครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขา
พี่ไทยพี่ไทยเห็นบ่เห็น
มือไทยเนาะ
นี่ครับพี่ไทยทีมงานอหย่างน้อครับนี่
ปีชา
คือมาคำแต่
ปีชาเคียงเสียงจ้ะคำได้วันนี้
ปีชาเครื่องเสียงอยู่ที่อยู่ไสครับ เขาใกล้ๆกันเนี่ยครับ
เขาแข่งกัน
เฮ้ยยังจะไม่อยากเข้าใกล้
<laughs>
ไม่อยากเข้านั่นแหละ
ปีชาเครื่องเสียง
ได้
อยู่ไอ อำเภอเมืองขอนแก่น
อยู่บ้าน
แมนบ้านน้อง
ครับ
น้องกรุง
กรุง
บ้านน้องกรุงตำบลบ้านทุ่มครับ
บ้าน หนองกุงเป็นจั่งใดครับเฮาปาร์ตี้มื้อนี้ครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
<laughs>
สุดยอดดีหลายดีขึ้นก็เก่า
โอ้
สุดยอดงานคือสีหลายแล้ววันนี้
โอ้งานหลายแน่แม่เนาะครับ
สาธุ
ยังสิได้ไปซื้อของผมอีก
ไอ้โควิดหนีก่อน
โควิดนี้ก่อนอาจารย์
บัดนี้ไปหาผมเด้อครับบัดนี้
จ้าเดี๋ยวสิไปหา
ไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่ง
จะได้
ไปเบิ่ง
ได้
ไปเรียนที่ไอ้ดอกจะ
บ้านติ
แม่นครับ
ไปเรียนน้ำที่ไอ้ดอก
สิไปเรียนน้ำจากเชียอยู่อาจารย์ฮู้แล้วบัด
เฮ้ย
ปักหมุดให้กันไปคืออาจารย์มาหานี่ล่ะ
อย่าลืมครับ ปานอยู่ไกลไปปานอยู่ไกลกันเด้อ
แม่นขี่รถจักกิโล
อยู่บ่ไกลกันเลย แม่น
ป้าเหลือก็ฮอด
ประมาณจักกิโล
60-70 โลนะครับ
โอ้ ซ้ำนี่หนึ่งไปได้ไปได้เพราะว่าไปร้อยเอ็ดไปหยังไปธุระกับขี่ปักพานดูก็เลยได้เห็นอาจารย์
บ่ไกลครับบ่ไกล เออ เดี๋ยว
ลงเฟซลงหยังนี่ล่ะว่าใหญ่ร้านไม่บ้านไม่ไปใส่บุกกับบ่ลูกแต่ว่าติดตามไปเรื่อยอยู่
อ๋อ <laughs> เออ
ติดตามดูนั่นล่ะ
<laughs>
พอใจ เลยมาตั้งมาหยังให้ล่ะสั่งคอด
นอน
อืม
ให้
คิดเป็นปีพุ่นเนาะ
นั่นคิดเป็นปี โอ
ตัดสินใจ้ได้
ปีอีหลีเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
บ่ทันอนุมัติเนาะ
<laughs> อนุมัติยากแม่นบ่ครับ
เงินก็ มันก็หายากเนาะ
<laughs> โครงการนี้
เห็น
แม่น
เห็น อันน้องมันซื้อมาก็เลยไปฟังของน้องเลยตัดสินใจได้
อาจารย์จำได้ปะ
อยู่บ้านเด็กน้อยครับอยู่
คนใดครับ
บ้านเองหน่อย
บ้านเด็กน้อย
กอบ
เส้นเดียวกันนี่ละมานี่แต่ว่าเพิ่นของเพิ่นสิเลี้ยวก่อน
กอบแม่เทียง สั่งตู้สั่งหยังของน้ำอาจารย์เบิดชุดเลยนั่นน่ะ
อันที่อันบ้านอยู่เรือนทรงไทยน้อยๆมาครับอยู่ในข้างในนั่นบ่
โอ้แม่นครับแม่นครับที่เพิ่นเฮ็ดสร้างบ้านทรงไทย
แม่น
อ๋
ข้าง
ซอยๆหน่อยเข้าไปข้างๆลงไม้นะแม่อาจารย์
อ ครับ
นั่นละไป
นั่นละนั่นละ
บ้านพักตากอากาศเพิ่น
ครับ
แม่นนั่นละ
ไปฟัง
เลยไป
อ๋อ
อยู่หั่นละ
ฟัง
อ๋อ
เลยถือใจ
ไปฟังอยู่หั่นละก็เลยโอ้ มันแตกต่างกันหลายก็เลย
แม่น
อ๋อ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจดิ
ให้เสียเงินจ่อยย้อนไปฟัง
ได้เสียเงินความ
<laughs>
ได้เสียเงินจ่อย
อ๋อโอเคครับขอบคุณหลายๆครับมื้ออย่าลืมไปหาผมครับ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าเดี๋ยวสิไปยามไป
ครับผม
ครับ
กินต้มไก่ทงหน้า
เอ้ยได้เลยครับได้เลย
<laughs>
<laughs>
สิอยู่บ่บุล่ะ
เนาะย่ามไปย่ามไปที่
งานหลายอ่ะ
อยู่ครับอยู่
อยู่
ว่าแต่บอกครับ
เขาจะบอก
นัด
อืม